การลดน้ำหนักด้วยการทำ ไอ เอฟ นะคะทำยังไงจะได้ผลนะคะ บางทีเวลาที่หลายๆท่านนะคะทำ ไอ เอฟ แล้ว <laughs> ทำไปถึงพักหนึ่งแล้วน้ำหนักไม่ลงละนะคะ ไม่ลงแล้วเพราะอะไร เราเกิดอาการกินอาหารที่มันมีแคลอรี่สูงๆนะคะ เกินความต้องการของร่างกายนะคะ แล้วทีเนี้ย ร่างกายเราอ่ะมันก็เอาอาหารเอาแคลอรี่ที่ส่วนเกินนั้นนะไปเก็บไว้นะคะ เพื่อไว้ใช้นะคะ เพื่อไว้สะสมไว้นะคะ เวลาที่เราหนาว <laughs> นะคะ เสร็จแล้วอ่ะประกอบกับเราไม่ออกกำลังกายด้วยนะคะ เนี่ยทำให้แคลอรี่อ่ะมันยังเหลืออยู่ในร่างกายเราทำยังไงน้ำหนักมันก็ไม่ลดนะคะ แต่ทีเนี้ย จะทำยังไงให้เวลาที่เราทำ ไอ เอฟ แล้วน้ำหนักมันลงนะคะ เวลาที่เรากินนะคะ เราต้องควบคุมแป้งน้ำตาล ไขมันนะคะ ทุกคนควบคุมสามตัวนี้ให้มันน้อยลงนะคะ เพื่อถ้าเกิดว่ามันน้อยลงแล้วเราก็มาดูเรื่องของแคลอรี่ด้วย แคลอรี่นะคะ เราอ่ะต้องกินไม่เกิน จากที่เราใช้นะคะ สมมุติว่าเราไม่ออกกำลังกายไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ย เราก็พยายามกินน้อยๆ ดูกินซุปกินอะไรตอนตอนแบบตอนที่เรากินอาหารนะกินซุปกินอะไรเยอะๆนะคะ มันจะได้อิ่มนะคะ เนี่ยวิธีการลดน้ำหนักนะคะ เราก็ได้ผลจริงๆ